ไอ้ขาหายแล้วเหรอ
วิ่งได้3 วัน
อันนี้เพื่อนผมเรียนวิศวะด้วยกัน
ครับ
แอบซุ่มมาจากด้านหลังครับ
ขา เดี้ยงมาเพิ่งมาวิ่ง สวัสดีครับ
เรียกว่าจิตใจรักการออกกำลังกายครับ คุณผู้ชมครับ
อ่ะกูถือเอง
อาจารย์หวงอีก
ถืออย่างนี้นะอย่างนี้นะ
เดี๋ยวผมสลับกล้องก่อน
แต่ก็อะไร
เปลี่ยนเป็นถ่ายหน้าจารย์แป๊บนึงนะ มือไม่ตรงเลยอาจารย์แป๊บนึงนะ
ผมผิดเหรอเดี๋ยว
ต้องนิ่งก่อนครับ
ใช่ครับเหมือนคนเล่นเก่าเลย
แป๊บนึงนะ
นี่วิ่งอยู่แล้วคนเพิ่มเลย
โอ้สุดยอด
ไป หนีแล้วหนีแอดแล้ว ไม่ถึงหรอก สวัสดีครับ ผมทิ้งแอดไปแล้ว ของแอดผม ของทีมงาน ให้หลังไง ที่ไหนหลังที่ไหน เอาหลังเอา ตรงไม้ต่อเหมือนโอลิมปิกเลย โอลิมปิก
เป็นไงเซลฟี่เหรอครับของขึ้นหน่อยเลย
เอาแล้ว เอาแล้ว
เห็นไหมครับ
พูดนโยบายเดี๋ยวมาดูพื้นที่ของ hawker center
ดีค่ะได้พักค่ะ
ดู
เอาแล้วครับคุณผู้ชมครับ
อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่น่าสนใจของสวนลุมนะ
อย่างไรครับอาจารย์ครับ
ที่เราพูดถึง hawker center Hawker center คือศูนย์อาหารที่เราเอาหาบเร่แผงลอยแล้วเอาร้านอาหารเข้ามาเพื่อให้คนมีทางเลือกอาหารที่ไม่แพง
ครับ
แล้วก็ดูอย่างสวนลุมก็มีพื้นที่นะสวัสดีครับอันนี้น้ำฝรั่งในตำนานนะ
นั่น
ถ้ามาต้องมากิน
ตำนานคือตอนนี้ไม่เปิดแล้วใช่ไหมครับอาจารย์
โอ้ เลี้ยงฝรั่งหรือเลี้ยงแมวเนี่ย
พี่พรสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่พร
พี่พรแล้วพี่พรไม่เปิดกล้อง
อันนี้เขาเขียนว่า เอ๊ะแอนอยู่ไหน
อยู่นี่ครับอาจารย์
ปอดจ๋าฝุ่นขอลาก่อนอันนี้ประชดปะเนี่ย
เหมือนจะประชดนะครับอาจารย์ครับต่อจ๋าฝุ่นขอลาก่อน
อันนี้กินกันใหญ่เลยเนี่ย
โอเคหนึ่งสองสาม
โอเค
หนึ่งสองสามโอเคครับ
ครับ ขอบคุณนะครับ